ปาฏิหาริย์พระพุทธไสยาสน์แห่งเมืองอุดร พระนอนองค์นี้คือหนึ่งเดียวในโลก สร้างโดยหินอ่อนสีขาวเรืองแสง นำเข้ามาจากเมืองคาราราอิตาลี เมืองที่มีหินอ่อนสวยงามที่สุดในโลก ต้องใช้หินอ่อนทั้งหมด 43 ก้อนมาเชื่อมต่อกัน เพื่อแกะสลักเป็นพระพุทธไสยาสน์ มีผู้เล่าว่าพระพุทธรูปองค์นี้สร้างจากนิมิตและจินตนาการว่ามองเห็นภูมิประเทศแนวเทือกเขาแห่งนี้เปรียบเสมือนพระนอนหรือพระพุทธเจ้าเข้าปรินิพพาน ในช่วงแรกของโครงการเมื่อเดินทางมายังเหมืองหินอ่อนในอิตาลี ทีมออกแบบบอกว่าจากหินอ่อน 43 ชิ้น ตอนนี้หาได้เพียง 42 ชิ้น ขาดหนึ่งส่วนคือส่วนที่เป็นพระพักตร์ที่ยังหาไม่ได้ ตามต้องการก็คือต้องมีขนาดใหญ่ 6 เมตรอย่างต่ำ ตามความเชื่อต้องเป็นหินชิ้นเดียวกัน จะนำหินหลายๆก้อนมาเชื่อมกันไม่ได้ และทางเหมืองก็ปฏิเสธว่าไม่สามารถตัดก้อนให้ใหญ่กว่านี้ได้อีกแล้ว คืนนั้นหลวงพ่อและคณะได้ร่วมกันสวดมนต์และอธิษฐานจิต ขอให้การมาครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยเถิด เพื่อให้ได้สร้างพระนอนศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวไทยได้สักการะบูชาไปจวบจนสิ้นสมัยพุทธกาลพระพุทธโคดม พอเช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันสุดท้ายของคณะเดินทาง ในขณะที่ทุกคนกำลังหมดหวัง พลันก็เกิดเรื่องปาฏิหาริย์เมื่อจู่ๆทางเหมืองได้แจ้งข่าวว่า เมื่อเช้าตรู่จู่ๆหินอ่อนบนภูเขาก็ได้ถล่มลงมา เมื่อวัดขนาดก็ได้ 6 เมตร ตามที่ต้องการจะให้เป็นส่วนหัวขององค์พระพอดิบพอดี ด้วยเหตุการณ์วันนั้นจึงได้กลายมาเป็นพระพุทธไสยาสน์หินอ่อนที่มีพุทธลักษณะงดงามตระการตา